สำหรับการแสดงนิทรรศการครั้งนี้ผมได้ส่งภาพ ชื่อช้างป่ากุยบุรีนะครับช้างป่ากุยบุรีก็ อยากจะแนะนำช่างภาพที่ไม่เคยไปว่า มันเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากว่าจะเห็นช้างมาเป็นฝูงๆในช้างป่ารูปนี้เนี่ยมันมีนั่งร้านอยู่ชั้นสอง ผมขึ้นไปบนนั่งร้านนะครับมันก็จะทำให้ช้างไม่ได้เกรงกลัวมากเพราะมากินโป่งแล้วตอนนี้ แล้วแต่โชคของแต่ละคนว่าเวลาไปถึงเนี่ยมันจะเจอฝูงไหนแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยก็คือช้างป่าจริงๆนะ <laughs> เวลาถ่ายแล้วอย่าเผลอนึกว่าช้างบ้านเวลาเราทำงานเนี่ยสิ่งที่เรามีความสุขก็คือได้เห็นชีวิตสัตว์โลกต่างๆนะครับ แค่นั้นเราก็มีความสุขแล้วก็มีความสบายใจว่าเออมันเป็นสิ่งที่ท้าทายว่า เราจะได้เจอกี่ตัวหรือว่าฟาวคือแค่ได้ดูมันขึ้นมานี่เราก็มีความสุขมากเลย
ชื่อผลงานก็ ชื่อภาพสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในชีวิตการทำงานของผมเนี่ยก็ ผมถือว่าการที่ได้มีโอกาส ฉายพระฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระเทพเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นงานที่ ที่สำคัญที่สุดในชีวิตตลอดมาตั้งแต่เริ่มต้น การทำงานใหม่ๆนะครับคือช่วง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จนกระทั่งถึงปัจจุบันก็ไม่มีงานไหนที่ภาคภูมิใจเท่านี้ เพราะว่างานนี้ถือว่าเป็นงานที่ ที่ สร้างทั้งโอกาสแล้วก็ชื่อเสียงให้ผมนะครับแล้วก็เป็นความภูมิใจอย่างยิ่งเพราะว่าพระองค์ท่านทรงเป็น เจ้านายที่ประชาชนชาวไทย รักและเทิดทูนทั้งประเทศนะครับก็ถือว่าเป็นเกียรติยศอย่างยิ่งครับ ประสบการณ์เป็นเรื่องสำคัญนะครับทุกๆคนที่ทำงานไม่ว่าจะ งานด้านไหนก็ตามนะครับหรือแม้กระทั่งจะเป็นนักถ่ายภาพเนี่ย ย่อมเก็บเกี่ยว ประโยชน์จาก ประสบการณ์เป็นสำคัญ ที่ผ่านๆมาเราอาจจะได้เคย มีข้อผิดพลาดนะครับลองถูกลองผิดหรือแม้กระทั่งว่าผิดพลาดในเรื่องใหญ่แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยนอกจากจะมีโทษกับเราแล้วเนี่ยมันก็ยังมีคุณประโยชน์กับเรา โดยการที่เป็นตัวที่สอนให้เรา ได้จดจำว่าสิ่งที่เราได้ทำผิดพลาดไป ไม่ควรจะทำอีกประสบการณ์ก็เป็นคำตอบของทุกอย่างเป็นคำตอบของความสำเร็จที่จะรออยู่ข้างหน้าด้วย
ชื่อรูปว่าช่องที่ไม่ว่างครับ ภาพนี้นี่เพิ่งถ่ายเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ อากัปกิริยาที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะเห็นว่าพระภิกษุสงฆ์เนี่ยกำลังมารับบิณฑบาตนะครับ หลังจากรับบิณฑบาตแล้วก็กำลังให้พรกับผู้ผู้บิณฑบาตนะครับ ในความรู้สึกของใบหน้าของชาวบ้านคุณยายสองคนที่กำลังรับพรเนี่ยเต็มไปด้วยความสุขนะครับ คือเราเราจินตนาการว่า สถานการณ์ภายในเนี่ยอาจจะดูไม่ปลอดภัยในมุมมองในขณะนั้นนะฮะ แต่ว่าเมื่อได้ลงพื้นที่จริงๆ ถึงเห็นว่ามันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดนะครับ สิ่งที่ที่ผมรับรู้อย่างอย่างมากที่สุดก็คือว่าถ้าคนไม่มีความสุขเนี่ย ใบหน้าของคุณยายทั้งสองที่ปรากฏในรูปเนี่ยมันต้องไม่เป็นอย่างนั้นแน่นอนนะครับ สิ่งเหล่านี้มันคือความประทับใจที่มีกับรูปที่มันเกิดขึ้นแบบฉับพลันทันทีโดยที่ไม่มีการ จัดแต่งแต่อย่างใดนะครับ มิตรภาพมันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่จำเป็นต้องรู้จักกัน นะฮะในฐานะของคนถ่ายรูปเนี่ย ความประทับใจเพียงเล็กน้อยเนี่ยก็สร้างคุณค่าให้กับชีวิตเกินกว่าใดๆทั้งสิ้นแล้วนะครับ
ผลงานที่นำมาแสดงในครั้งนี้นะครับเป็นภาพถ่ายขาวดำนะฮะก็ผลงานชื่อว่าออกเรือ แรงบันดาลใจในการถ่ายภาพนี้เนี่ยนะฮะ ประมาณเมื่อสิบปีที่แล้วนะฮะตอนนั้นจะมีงานเฉลิมฉลอง การครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบ รอบหกสิบปีนะฮะแล้วก็จะมีการเฉลิมฉลองพระชนมายุ ครบรอบแปดสิบพรรษาด้วยคือเรือเนี่ยเขาอยู่เขาอยู่กลางทะเลนะฮะแต่ผมเนี่ยรู้สึกว่า ประชาชนแถวนั้นเนี่ย รู้สึกว่าเขาทำมาหากินในในพระราชดำริของของในหลวงซึ่ง มีมีข้อหนึ่งก็คือเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะ รู้สึกว่าประทับใจเกี่ยวกับการการที่เราได้ออกไปแล้วเราเจอผู้คนนะฮะที่ที่ที่เขามีที่เขารู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเขา รักคนคนหนึ่งเนี่ยที่ ที่ ที่แบบหาที่สุดไม่ได้นะฮะตรงนี้ การถ่ายภาพเนี่ย มันก็ มีอะไรที่ ที่ทำให้เรามีความสุข แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า โลกเนี่ยมันสวยงามไปหมด
ชื่อผลงานครั้งนี้คือชื่อแสงแห่งอรุณครับ ได้มีโอกาสได้ไปถ่ายภาพวันที่มีการซ้อมใหญ่ของ เขาเรียกพิธียิ่งใหญ่ของไทยเรานะฮะก็คือกฐินหลวงนะครับซึ่งเป็นขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมาศนะครับซึ่งแน่นอนการที่ผมได้เห็นปรากฏการณ์ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ซึ่งอาจจะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับแต่บังเอิญปรากฏในวันนั้น ในเวลาที่ประจวบเหมาะนะครับณวัดอรุณด้วยและเป็นวัดอรุณซึ่ง เป็นวัดที่จะมีทำพิธีกฐินหลวงกันในวันจริงนะครับซึ่งเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันก็สร้างความประทับใจให้ผมนะฮะแล้วก็ คือปรากฏการณ์ซึ่งอาจจะ ดูเหมือนธรรมดาในในทุกๆวันของวันที่เราเคยเห็นกันทุกๆวันนะครับ แต่ว่า ลักษณะ และก็รวมทั้งเหตุการณ์ทุกๆอย่างเนี่ยมันทำให้ มันเหมือนกับ ลงตัวนะครับจะเรียกว่าโชคดีก็ได้แต่ว่า มันก็เป็นสิ่งที่ที่สร้างความประทับใจให้ผมนะครับ คือจริงๆการถ่ายภาพเนี่ยจริงๆมันก็เป็นประสบการณ์ซึ่ง ใช้เงินซื้ออย่างเดียวเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะแน่นอนเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือตัวเราจะต้องไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆนะครับไม่ว่าเหตุการณ์จะพิเศษหรือไม่พิเศษยังไงก็แล้วแต่เนี่ยคือการที่เรานั่งอยู่บ้านคง ก็คืออยู่บ้านนะครับแต่ว่าการที่เราได้ออกไปสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเองเนี่ยผมว่าตรงนี้เป็นคุณค่าซึ่งซึ่งมันหาไม่ได้นะครับ
ผลงานที่ผมเอามาแสดงรอบนี้นะครับ ผมใช้ชื่อผลงานว่าสองใบนะครับ ความหมายของสองใบเนี่ยมันก็คือการเปรียบเทียบนะครับของสองสิ่งนะครับ ใบไม้สองอย่างนะครับซึ่งจริงๆใบสองใบเนี่ยผมมุ่งเน้นให้มีการเปรียบเทียบแบบเชิงคอนทราสต์กัน ถึงแม้ว่าจะมีความแตกต่างในสองชนิดของสองใบนี้ก็ตามนะครับแต่สุดท้ายทั้งสองใบสองชนิดเนี่ยสามารถเอื้อประโยชน์เหมือนกัน ให้ร่มเงาได้เหมือนกันนะครับบังแดดบังฝนได้เหมือนกันนะครับอรรถประโยชน์ไม่แตกต่างกันถึงแม้ว่ารูปฟอร์มหรือว่าสิ่งที่เป็นตัวตนของทั้งสองใบนั้นจะแตกต่างกันนะครับนั่นคือคอนเซ็ปต์ที่ที่เอามาเสนอในรอบนี้เราต้องการสร้างความแตกต่างของสองสิ่ง นะครับให้ชัดเจนนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะที่ที่ที่นำมานะครับ
ผลงานที่นำมาแสดงในครั้งนี้นะครับ ชื่อภาพว่าพลิ้วไหวครับ เป็นการแข่งขันแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานนะครับ แล้วก็มีการประกวดถ่ายภาพด้วย ตอนนั้นก็ผมก็ตามไปถ่ายภาพอยู่ รู้สึกจะสามสนาม มันมีการแข่งขันทั้งหมด สิบห้า สนามทั่วประเทศไทยนะครับ ภาพที่ถ่ายมาเนี่ยผมถ่ายบนสะพาน พยายามถ่ายสปีดที่ช้าให้รู้สึกว่า ตัวคนเนี่ยเกิดความพลิ้วไหวไปกับสายน้ำ รู้สึกว่า พลังที่ออกมาเนี่ยมันมีพลังมาก แต่มันรู้สึกว่ามัน มันเบา มัน มันไม่ได้หนักหนาอะไร จากประสบการณ์ที่ผมเรียนรู้มานะครับ ทฤษฎีที่ติดตัวผมมาเนี่ย มันมันมันทั้งติดตัวทั้งบีบบังคับในตัวผม ในเรื่องการถ่ายภาพแต่พอมาถึงจุดหนึ่งผมมีความรู้สึกว่าทฤษฎีเหล่านี้ มันไม่จำเป็นต่อตัวผม ผมต้องการถ่ายทอดสิ่งที่ผมอยากถ่ายทอดความรู้สึกอารมณ์หรือสิ่งต่างๆที่ผมอยากถ่ายทอดออกมาในรูปแบบของตัวผม
ชื่อผลงานในครั้งนี้นะครับ ชื่อว่าพิชิตครับ ครับ รูปนี้คือจริงๆแล้วมันเป็นหนึ่งในในชุดผลงานนะครับ ชื่อชุดผลงานว่าระลึกนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวกับบรรพบุรุษ เกี่ยวกับ คนในสาขาอาชีพต่างๆที่ที่ทำเพื่อประเทศชาติอะไรเงี้ยครับ จะเรียกว่าคล้ายๆจำลองเหตุการณ์เมื่อครั้ง สงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับ ที่ เราหกท่านส่ง ทหารไทยไปไปเป็นอาสาสมัครช่วยช่วยรบกับทางฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งซึ่งเราก็ได้ไปช่วยรบแล้วก็ได้ พอจบสงครามเราชนะเราก็ได้เดิน ผ่านประตูชัยที่ฝรั่งเศส ประสบการณ์ในการถ่ายรูปนะครับ คือภาพของผมส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการการเซตนะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะมีประสบการณ์ในเรื่องของการ การถ่ายทำการ การ หาข้อมูลต่างๆนะครับ แต่ว่าประสบการณ์ที่มัน มันมีค่ามันจะเป็นในตอนที่เราเราเอารูปของเรามาแสดง การที่ได้พูดคุยกับคนที่เขา มาดูรูปเราว่าเขามีแง่คิดกับรูปเราอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับ
ชื่อผลงานคือ The Long Journey ซึ่งหมายถึงการเดินทางอันยาวไกล ภาพนี้เนี่ยเป็นภาพของคาราวานอูฐนะคะในช่วงเช้า ที่ทะเลทรายซาฮารา ประเทศโมร็อกโกนะคะซึ่งความประทับใจเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่การเดินทางไปถึงที่นั่นแล้วเพราะว่าเป็นทะเลทรายที่ภูมิประเทศซึ่งเราไม่คุ้นเคยตั้งแต่เรื่องของการออกถ่ายภาพแต่เช้าการดูทิศทางของแสงนะคะการมองหา location ซึ่งเป็นเนินทรายที่สวยงามรวมถึงการเฝ้ารอจังหวะ ของคาราวานอูฐเพื่อที่จะเข้ามาเสริมเรื่องราวของภาพให้ให้สมบูรณ์มากขึ้นนะคะ ก็ความหมายของภาพนี้เนี่ยก็คือการเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับชีวิต ในแง่ของการเดินทางคือเราต้องการอยากที่จะให้คนอื่นๆได้เห็นภาพสวยงามได้ออกเดินทางไปกับเราด้วยอะค่ะ คือการถ่ายภาพเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งนะคะแล้วพอได้ เรียนรู้มันได้สักระยะหนึ่งแล้วจะจะรู้สึกเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต มันเริ่มกลายมาเป็นสิ่งที่เราคิดถึงอยู่ตลอดอยากจะมีเวลาว่างก็อยากจะ ใช้เวลาไปกับการถ่ายภาพ มันทำให้เรา มีอิสระทางความคิดเพิ่มเติมความสร้างสรรค์ให้กับชีวิตมากขึ้นนะคะ
สำหรับผลงานที่นำมาแสดงในครั้งนี้เนี่ยนะฮะ มีชื่อว่า Uncertainty ผมอยาก ทำให้ภาพนี้มัน มันสามารถมองได้ ทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนจะกลับซ้ายมาขวาหรือว่าบนลงล่าง ผมต้องการให้ผู้ชมเนี่ย ได้มีส่วนร่วม ในการใช้ประสบการณ์ของตัวเอง ในการมองภาพ แทนที่จะใช้ประสบการณ์ของผมเนี่ย ในการถ่ายภาพอย่างเดียว ก็คือเราอยากให้ทั้งคนถ่ายและผู้ชมเนี่ยมีประสบการณ์ร่วมกันครับ ประสบการณ์ในการถ่ายภาพของผมนะครับที่ผ่านมาเนี่ยมันช่วยผมเนี่ย ได้มีโอกาสเอ่อเปิดมุมมองของตัวเอง เปิดรับสิ่งใหม่ๆนะครับแล้วมันทำให้ งานของผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหลากหลายมากขึ้น ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ทำให้ผมเนี่ยค้นพบ ทางที่เป็นของตัวเอง
ชื่อผลงานก็คือ ความทรงจำทางวัตถุ ปกติเนี่ยไอ้ภาพสิ่งของต่างๆที่เป็นของเก่าๆเราก็จะเรียกว่าเป็นการอนุรักษ์ของเก่านะครับ เอาอนุรักษ์เพื่อ วัตถุประสงค์อะไรก็แล้วแต่นะครับนะแต่ว่าภาพถ่ายชุดนี้เนี่ย เราต้องการจะสื่อถึง ความทรงจำทางวัตถุ ของคนคนหนึ่ง นะที่อยากจะรำลึกถึงใครบางคนที่มีความรู้สึกที่ดีด้วย นะครับเวลาที่เขา ได้พบเห็นสิ่งของเหล่านั้นเนี่ย เขาก็จะนึกถึงคนคนนั้นว่ายังมีชีวิตอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความทรงจำทางวัตถุ ในความหมายของผมเนี่ยมันก็จะ ช่วยทำให้คนคนนั้นเนี่ย มีความรู้สึกที่ดีได้ ประสบการณ์ที่ดีอ่ะเราควรจะจดจำ แต่ประสบการณ์ที่ไม่ดีก็ควรจะจดจำด้วยด้วยนะครับ ไว้เพื่อที่จะไปคอย ป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกนะครับ